งานดวงใจเทวพรหม Debut Night เปิดตัวนักแสดงนำที่มารับบทในละครชุดดวงใจเทวพรหมภาคต่อของละครชุดในตำนานอย่างสุภาพบุรุษจุฑาเทพเพิ่งจะเสร็จสิ้นกันไปเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะใครเป็นใครใครลูกใครกันบ้างไปขยี้กันค่ะ เริ่มจากใครลูกใครกันก่อนค่ะ ดวงใจเทวพรหมเป็นเรื่องราวของรุ่นลูกเหล่าคุณชายจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพ คนแรกลูกคุณชายธราธรกับระวีรำไพหรือเกรซพลีมได้กองทัพพีคมารับบทอศิระ ตามด้วยลูกคุณชายประวรรุตกับวรรษาหรือป๊บมิวได้เก้านพเก้ามารับบทสรุต ถัดมาลูกของคุณชายพุทธิพัฒน์กับกรองแก้วหรือเจมจิเบลล่าได้ไหมปณิธานมารับบทฉัตรเกล้า ส่วนลูกคุณชายรัชชานนท์กับสร้อยฟ้าหรือบอมแต้วได้กลับคณาวุฒิมารับบทภูทเนศ ปิดท้ายด้วยลูกคุณชายรณพีกับเพียงขวัญหรือเจมส์มามินได้เทศไมรอนมารับบทรณจักร ส่วนใครเป็นใคร ดวงใจเทวพรหมมีชื่อละครตามผู้หญิงในตระกูลเทวพรหมซึ่งจะมาคู่กับหนุ่มๆตระกูลจุฑาเทพ เริ่มจากละออจันทร์รับบทโดยจีน่ายีนาพระเอกคือกลัฟคณาวุฒิ ตามด้วยขวัญฤทัยรับบทโดยยดานรินยาประกบคู่กับไม้ปณิธาน ถัดมาใจพิสุทธิ์รับบทโดยอุ้มอิสยาคู่กับเทศไมรอน และดุจอัปสรรับบทโดยมิ้นท์รันรวีประกบกับกองทัพพีค ปิดท้ายด้วยพรชีวันรับบทโดยพีพีปุณปรีดีประกบเก้านพเก้าค่ะ ละออจันทร์ขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรพรชีวัน ส่วนความคืบหน้าของละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนนี้ก็ได้เริ่ม fitting และเปิดกล้องถ่ายทำกันบ้างแล้วค่ะ พูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะละออจันทร์ขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรพรชีวันสายฝน อันนี้รายงานค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีชา